รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดสดกับรถ Honda City zx ปี ศูนย์แปด เป็นตัวสุดท้ายเกียร์ออโต้ ไฟฟ้าทั้งคันค่ะ สีดำ เดิมๆ บางๆโรงงาน เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังใช้งานได้ดี แอร์เย็น ภายในสวย ล้อแม็กขอบ สิบห้า ภาษี หกแปด นะคะ เล่มมีครบค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท อยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะทุกท่าน รถมือสองนะคะ ขับขี่กันแดดกันฝนกันลมกันได้นะคะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ เด็กๆนั่งได้สบายๆนะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริงก่อนค่ะ ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนและสบายใจด้วยตนเอง เพื่อประกอบการตัดสินใจ ในวันนี้แอดแนะนำเพียงเบื้องต้นเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ